สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับ วันนี้นะครับผมมาแชร์ เกี่ยวกับการปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นวิธีการปลูกที่ แบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีวิธีการปลูกแบบในบ้านเรือนไว้กินแบบปลูกแล้วก็ดูแลมั่ง แล้วก็ไม่ดูแลมั่ง แล้วก็ปลูกเป็นธุรกิจนะครับสำหรับตัวที่อยู่ในบ้านผมตอนนี้ก็จะเป็น ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะครับสำหรับมะพร้าวนะครับ หลายคนคิดว่า เวลาเราปลูก เสร็จปุ๊บปล่อยทิ้งเลยไม่ต้องดูแลเลยจะได้ผลผลิต ก็คือได้แต่ก็ได้น้อยนะครับ อย่างตัวอย่างที่เห็นนี่ก็อย่างตัว ลูกที่เขาออกมานะครับ เขาสะสมอาหารไว้ไม่เพียงพอนะครับ อย่างฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพวกเนี้ย ที่จะดูดขึ้นมาเลี้ยงต้น เลี้ยงลูกออกมาไม่เพียงพอก็จะทำให้ลูกเล็กๆของเขาเนี่ยครับร่วงทำให้ลูกของเขาไม่ติดพอลูกไม่ติดเสร็จปุ๊บแล้วก็ก็จะเป็นลูกขาดๆอย่างนี้นะครับ เป็นการขาดน้ำแล้วก็ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ถ้าเป็นเกษตรพวก ใส่เคมีก็อาจจะใช้ในสูตรต่างๆนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเหลือ จะเป็นสูตร สิบห้า สิบห้า ผสมบวกกันกับสูตร ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ แต่ถ้าใช้เป็นพวกเกษตรอินทรีย์อะไรพวกเนี้ยก็จะสามารถใส่ขี้วัวขี้ควาย แล้วก็ รดน้ำปลูกใบเตยอ้อมหลายๆอย่างได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผม ในบ้านถ้าส่วนมากเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้พวกเคมีนะครับ เพราะว่า เคมีกับอินทรีย์มันจะต่างกันที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราปลูกเคมีผลผลิตอาจจะดีอาจจะ สวยแต่ความหอมกับความหวานก็ไม่เหมือนของธรรมชาตินะครับ แต่ธรรมชาติก็ต้องมีการดูแลรักษาอยู่บ้าง มะพร้าวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะเป็นมะพร้าว ก้นจีบขนาดกลางนะครับ แต่ตอนผมซื้อนะผมซื้อเป็นพวงร้อย ต้นหนึ่งประมาณร้อยร้อยกว่าบาทเกือบเกือบร้อยแปดสิบบาท เป็นมะพร้าวพวงร้อยน้ำหอมใบเตย แต่เวลาเอามาปลูกก็ไม่เป็นแบบที่เราคิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากแชร์เพื่อนๆว่า ถ้าเกิดเราไปดูต้นไม้ตามบ้านเพื่อนตามบ้านคนรู้จักอะไรพวกเนี้ย ซื้อแพงหน่อยก็ยอมซื้อนะครับ ดีกว่าเราปลูกใช้เวลานาน แต่เวลาเราปลูกเสร็จปุ๊บมันไม่เป็นแบบที่เราคิดนะครับ เสียเวลาต้นหนึ่งก็ประมาณต้นนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปี แต่ว่าเวลาออกมาก็ไม่ได้เป็นแบบ พวงร้อยมะพร้าวพวงร้อยจะเป็นลูกขนาด ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มากจะเป็นประมาณขนาดเนี้ยแต่ว่าลูกจะดก เกือบเกือบยี่สิบกว่าลูกนะครับ แต่ก้นจีบก็จะมีก้นจีบ ลูกเล็ก ลูกกลาง ลูกใหญ่ ส่วนท้องตลาดส่วนมากจะใช้เป็นก้นจีบลูกกลางนะครับ ขนาดกลาง ไม่ว่าจะไปเผา เอาไปแช่ก็จะพอดีนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นก้นจีบลูกเล็กนะครับเพื่อนๆก้นจีบลูกเล็กนี่ก็คือว่าเขาจะนิยมปอกเปลือก ปอกเปลือกเพื่อไม่ให้เล็กเกิน เวลาขายผลขายอะไรก็คือมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่ แล้วก็ลดปริมาณราคาลงมา แต่ส่วนที่เป็นเป็นก้นจีบลูกใหญ่เนี่ย เขาจะนิยมในการพวกเผาก็ยังนิยมนะครับ เพราะเวลาปอกมาก็จะเหลือขนาดที่เล็กลง แต่ก็ยังดีอยู่ ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกจีบก้นจีบขนาดกลางสำหรับมะพร้าวก้นจีบนะครับ ที่เขาว่าเป็นเป็นก้นจีบเขาก็จะดูประมาณตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การดูแลรักษานะครับมะพร้าวที่สำหรับตัวผมนะครับ มันก็มีหลายสูตรที่เขาแนะนำแชร์กัน แต่สำหรับตัวผมผมจะชอบตัดลิใบลิกิ่งพวกนี้ออก เพื่อไม่ให้เป็นที่ ซ่อนเกี่ยวกับพวกด้วง พวกหนอนพวกแมลงทำให้มากัดกินพวกต้นมะพร้าวนะครับ การดูแลรักษาของผมนะครับ ผมตอนที่ยังไม่ป่วย ผมก็จะใช้ ตัวท่อเนี่ยครับ เป็นตัวให้น้ำนะครับ เติมพวกน้ำขี้วัวขี้ควาย มีการหมัก หมักเสร็จปุ๊บ เอาพวก สารอะไรต่างๆที่อยู่ในพวกกรดพวกแก๊สให้ออกหมดก่อน ไม่งั้นใส่ต้นไม้ต้นไม้ก็จะเหี่ยว แล้วก็มาเติมใส่ อาทิตย์หนึ่งผมเติมอยู่ประมาณสักยี่สิบลิตรนะครับ ตอนที่ช่วงที่เติมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเติม ก็จะเริ่มทยอยแทงออกด้านข้างด้านอะไรนะครับ ออกสำหรับคนที่ต้องการความหอม แล้วก็ความหวานนะครับ สามารถที่จะใส่เกลือแกงในปริมาณน้ำ สิบลิตร ใส่ลงไปสักสามช้อนนะครับ รับรองเลยว่าไม่ตายมะพร้าวชอบเค็ม แล้วก็มีการมาปลูกพวกใบเตย เตยนี่นิยมในการปลูกก็คือเป็นเตยหอมที่ใบเล็กๆนะครับ เอามาปลูกอ้อมวงท่อ แล้วก็รดน้ำขี้วัวขี้ควายอาจจะใส่พวก ในสูตรต่างๆที่ท่านมีนะลองเอามาใส่ดูก่อน ไปประยุกต์และปรับปรุง แล้วก็ ใส่ลงไปแล้วก็ ดูแลรักษาอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้ง แล้วก็จะเริ่มออก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกเลย ให้นิยม ใช้เป็นถ่านไฟฉาย พวกดินประสิวพวกอะไรเนี่ยครับ ประมาณสัก หนึ่งช้อน เอามาลดใส่นะครับ ก็จะทำให้เขาออกดกสมบูรณ์ได้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้ดูแลรักษามาก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ดูแลรักษาเลย หลังจากที่เขาออกดกเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มห่างแล้วนะครับ เพราะเขาสะสมอาหารไม่ได้ แล้วก็ค่อยกลับดินดีขึ้น แล้วเขาก็ค่อยกลับมาใหม่ แต่ถ้าเราดูแลรักษารดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรอยู่เรื่อย รากพืชได้กินสังเคราะห์แสงได้ เขาก็จะเริ่ม ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมไหวเรื่องสามนะครับ มาแชร์เกี่ยวกับความรู้ในการปลูกมะพร้าวปลูกพืชต่างๆ ในแบบที่ เกษตร พื้นบ้านเกษตรอินทรีย์นะครับ ดูแลง่ายๆบำรุงรักษาง่ายๆ แต่ก็ได้ผลกินได้ผลผลิตกินนะครับ สำหรับผมไหวและสามขอลาเพื่อนไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ